วันนี้ไปทำเรื่องขอลดดอกเบี้ยครับสินเชื่อบ้านที่เชียงใหม่ ก็ไปติดต่อธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับสาขาสันกำแพงนะครับอย่างที่หลายๆคนทราบกันดีว่าเวลาเรากู้ซื้อบ้านกู้สร้างบ้านเนี่ยนะครับดอกเบี้ยในช่วง 3 ปีแรก หรือที่เขาเรียกกันว่า teaser rate เนี่ยก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำใช่ไหมครับ พอพ้นปีที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยก็จะลอยตัว นะครับแล้วก็ไปอิงกับ อัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำนะครับสำหรับลูกหนี้รายย่อยชั้นดี หรือที่เขาเรียกว่า MRR ซึ่ง ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันลอยตัวขึ้นไปแล้วในปีที่ 4 แล้วหลายๆคนไปอยู่เฉยๆนะครับเราก็จะต้องเสียดอกเบี้ยในอัตราที่สูง ดังนั้นนะครับคนที่เป็นลูกหนี้ชั้นดี จ่ายดีจ่ายตรงเป็นไม้บรรทัดเลยนะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะ เข้าไปพูดคุยกับธนาคารนะครับเพื่อขอปรับ อัตราดอกเบี้ยนะให้กลับมาต่ำเหมือนเดิมนะครับคือ 3 ปีมันต่ำนะขึ้นปีที่ 4 มันลอย ก็ดึงมันลงมา การทำแบบนี้เนี่ยนะครับเขาก็เรียกว่ากระบวนการ retention นะครับหรือพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือขอปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งพอเราเข้าไปติดต่อขอปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราก็จะได้อัตราดอกเบี้ยต่ำไปอีก 3 ปี ซึ่งหลายๆคนที่ทำเป็นเนี่ยก็จะเข้าไปขอทุกๆ 3 ปีให้ได้ดอกเบี้ยต่ำๆไว้นะครับซึ่งวันนี้ไป ใช้บริการที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาสันกำแพงก็ใช้เวลาแค่ 20 นาทีนะครับเสร็จจบทุกกระบวนการเลย ตรงนี้ก็อยากจะเตือนนะครับคนที่กู้ซื้อบ้านทุกคนนะครับเพราะว่าสินเชื่อบ้านเนี่ยเขาให้ผ่อนกันได้ยาว 30-40 ปีก็จริง แต่ว่าที่ถูกต้องนะครับเราควรจะจบการผ่อนชำระทั้งหมดภายในสัก 12 ปีนะครับหรืออย่างช้าก็คือ 15 ปีนะครับควรจะผ่อนจบทั้งหมดโดยอาศัยเรื่องของการโปะเป็นประจำทุกเดือนนะครับเพิ่มจากค่างวดที่เราต้องจ่ายปกติ ผสมกับ การที่เรารู้จักขอลดดอกเบี้ยทุกๆ 3 ปีนะครับดึงมันกลับลงมาอยู่ในเรทต่ำๆเงินที่เราจ่ายไปก็จะได้ไปลงเงินต้นเยอะๆ แล้วก็หมดหนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ เรื่องของการซื้อบ้านเนี่ยนะครับอยากให้เราวางแผนตั้งแต่วันแรก ที่เรากู้ซื้อนะครับว่า เราสามารถผ่อนปกติได้ไม่เหนื่อย สามารถโปะเพิ่มได้ไม่ลำบาก แล้วก็ retention ขอลดดอกเบี้ยเป็น ถ้าเราจัดสรรดีนะเราจะสามารถผ่อนบ้านไปได้ด้วย โปะบ้านได้ด้วย จัดสรรเงินบางส่วนไปออมแล้วก็ลงทุนได้ด้วยนะครับแบบนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้การเงินของเราเนี่ยมีความสุขมากกว่า นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาสันกำแพงด้วยนะครับที่ดูแลแล้วก็ให้บริการเป็นอย่างดีครับ